วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างนางพญาหงสาวดีนะครับ กับ ต้นเศรษฐีวินสันนะครับ ลักษณะ ดูผิวเผินนะครับ มองผ่านๆนะครับ คล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆ แต่ก็มีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็คือต้น นางพญาหงสาวดีนะครับเพื่อนๆ นางพญาหงสาวดีนะครับ ใบก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ใบจะ เรียวเล็กแล้วก็ยาวแบบนี้ครับเพื่อนครับนี่ครับ ใต้ใบเราจะเรียบๆแบบนี้ครับนี่ครับ อันนี้คือลักษณะใบเขานะครับ แล้วมาดูลักษณะก้านครับ ก้านจะเป็นสีเขียวไม่มีลายนะครับเพื่อนครับ สังเกตว่าก้านจะเป็นสีเขียวไม่มีลายครับ ส่วนลำต้นครับเป็น ข้อป้องคล้ายๆกับ เศรษฐีวินสันเหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับ แต่ข้อแตกต่างก็คืออยู่ที่ใบครับใบเขาจะเล็กกว่านะครับ แล้ว นะครับ ตรงกระดูกตรงนี้นะครับ จะไม่ค่อยชัดนะครับ ก็คือจะนะครับ เส้นจะไม่เด่นชัดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ที่ข้อแตกต่างระหว่างเศรษฐีวินสันนะครับ ก็คือใบเล็กแล้วก็มี เส้นตรงเนี้ยไม่เด่นชัดนะครับ แล้วก็ ก้านตรงเนี้ยจะเป็น สีเขียวทั้งหมดครับ อันนี้คือ นางพญาหงสาวดีนะครับแบบนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ต้นเศรษฐีวินสันกันครับ มาดูเศรษฐีวินสันก่อนนะครับเพื่อนๆเศรษฐีวินสันก็ใบก็จะมีลักษณะเขียวเหมือนกับต้น นางพญาหงสาวดีนะครับ แต่เศรษฐีวินสันเนี่ยใบเขาจะใหญ่ไหมครับเพื่อน ใบจะมีลักษณะใหญ่แล้วก็จะมีเส้น กระดูกนะครับ เห็นชัดมากครับเพื่อนนูนออกมาเลยนะครับนี่อันนี้คือ ใบนะครับ ข้างหลังก็ มีเส้นชัดเจนครับ อันนี้คือใบของต้นเศรษฐีวินสันนะครับ ส่วนข้อนะครับเพื่อน ข้อนี้เขาจะนะครับเป็นลายแบบนี้ครับ ลายด่างจุดๆแบบนี้ครับ อันนี้คือ ข้อของต้นเศรษฐีวินสันนะครับ แต่ถ้าเป็นนางพญาหงสาวดีเนี่ยมันจะเป็นก้านเขียวเลยนะครับเพื่อน ส่วนลำต้นนะครับ ก็คล้ายๆกันครับ ก็จะมีป้องมป้องขึ้นมา มีจุดขาวๆขึ้นมาเหมือนกับ นางพญาหงสาครับ แต่เศรษฐีวินสันนะครับ จะ แตกต่างกันที่ตรงก้านตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับก้านจะเป็นจุดแล้วก็ใบเขาจะใหญ่ แล้วก็เห็นกระดูกใบชัดเจนครับเพื่อนนี่ความแตกต่างนะครับของ นางพญาหงสาวดีกับเศรษฐีวินสันครับ ดูไม่ยากครับเพื่อนแค่นี้ครับ